เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
หัวข้อต่อมานะครับ จะเป็นหัวข้อกฎการอนุรักษ์พลังงานกล หัวข้อนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับพลังงานกลที่ว่ามันสามารถเปลี่ยนรูปกลับไปกลับมาได้ เปลี่ยนรูปจากพลังงานศักย์ไปเป็นพลังงานจลน์ หรือพลังงานจลน์เป็นพลังงานศักย์ แต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะ พลังงานกลรวมทั้งหมดอ่ะมันต้องเท่ากันหมดเลย ตลอดเวลานะครับ มาดูกันดีกว่า ผลรวมของพลังงานจลน์ก็คือ EK และพลังงานศักย์ก็คือ EP ของวัตถุเรียกว่าพลังงานกลรวม EK บวก EP จะเรียกว่าพลังงานกลรวม ตามกฎการอนุรักษ์พลังงานแล้วเมื่อไม่มีการสูญเสียพลังงาน พลังงานกลรวมของวัตถุจะมีค่าคงตัวเสมอ อันนี้สำคัญ พลังงานกลรวมของวัตถุจะมีค่าคงตัวเสมอ แต่ในความเป็นจริงมักมีการสูญเสียพลังงานอย่างเช่นงานเนื่องจากแรงเสียดทานก็จะทำให้พลังงานกลรวมของระบบลดลง ถ้าเกิดดูอย่างนี้อาจจะงงๆหน่อย เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันดีกว่า ดูตัวอย่างกันดีกว่า มา สมมติว่า มีวัตถุมวล m อยู่นิ่งๆของมัน ถ้าเกิดเราปล่อยวัตถุจากจุดแรก มาตกลงพื้น พี่จะให้ที่พื้นเป็นจุดที่2ตอนแรกมีพลังงานอะไรบ้าง ถ้าเกิดเราให้ u เป็น0สมมติให้ u เป็น0แสดงว่ามันเริ่มปล่อยจากหยุดนิ่งใช่ป่ะ เริ่มจากหยุดนิ่ง แสดงว่าตรงเนี้ยมันก็มีแต่พลังงานศักย์โน้มถ่วง ถ้าเกิดมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงก็ตามสูตร EP เท่ากับ mgh อย่างนี้ พลังงานจลน์ไม่มี เพราะว่าไม่มีความเร็ว พลังงานศักย์ยืดหยุ่นก็ไม่มี เพราะว่าไม่มีสปริงหรือว่าอะไรที่มันยืดหดได้ใช่ป่ะ อันนี้คือตอนแรกมีแค่พลังงานศักย์โน้มถ่วง EP เท่ากับ mgh เมื่อ h คือความสูงจากระดับอ้างอิง ต่อมาจุดที่2 จุดที่2เนี่ย มันไม่มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงแล้วเพราะว่า h เป็น0ความสูงเป็น0มันไม่มี mg คูณ0ก็ได้0ใช่ป่ะ ก็ไม่มีพลังงานศักย์สปริงก็ศักย์ยืดหยุ่นก็ไม่มี มันก็มีแค่พลังงานจลน์ ซึ่งพลังงานจลน์จะมีสูตร EK เท่ากับ1/2 mv กำลัง2ตามนี้ เพราะว่าตอนวัตถุที่มันตกลงมาถึงพื้นจะสุดพื้นแล้วอ่ะ มันก็มีความเร็วใช่ปะเขาเรียกว่าความเร็วปลาย เป็น v ทีนี้ถ้าเกิดเราดูตามกฎอนุรักษ์พลังงาน พลังงานกลรวมของ ทุกขณะเวลามันต้องเท่ากัน แสดงว่าตอนแรกมีพลังงานกลเท่าไหร่ ตอนหลังก็ต้องมีพลังงานกลเท่านั้น แสดงว่า E ตอนที่1เท่ากับ E ตอนที่2 E พี่ย่อมาจากพลังงานนะพลังงานตอนที่1เท่ากับพลังงานตอนที่2ตอนที่1มี mgh ตอนที่2มี1/2 mv กำลัง2มี mgh กับ1/2 mv กำลัง2ซึ่งถ้าจับเท่ากันก็ตัด m ได้ใช่ปะ แล้วโจทย์อยากสมมติโจทย์อยากหาความเร็ว v สมมติแล้วกัน เป็น v กำลัง2เท่ากับ 2gh หรือว่า v เท่ากับ root 2gh ซึ่งไอ้สูตรเนี่ย บางคนเขาก็บอกว่าจำเป็นสูตรไปเลย แต่พี่ว่าถ้าจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมาดูจากการพิสูจน์ตรงนี้ดีกว่า นะครับ มันก็ประมาณว่า ถ้าเกิดเราปล่อยของสูงจากพื้นดิน h ความเร็วปลายที่ตกกระทบพื้นดินจะมีความเร็วเท่ากับ root 2gh ประมาณเนี้ย อันเนี้ยจำได้ก็ดีแต่จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรให้มาดูจากตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างกันไปแล้ว ทีนี้มาดู หลักในการตั้งสมการแก้ปัญหาก็คือพลังงานกลรวมในตอนแรกเท่ากับพลังงานกลรวมในตอนหลัง พลังงานกลรวมในตอนแรกมีเท่าไหร่พลังงานกลรวมในตอนหลังก็ต้องมีเท่านั้น เพราะว่าพลังงานมันจะไม่สูญหายไป แล้วเราก็พิจารณาว่า พลังงานกลรวมในตอนแรกกับตอนหลังมีอะไรบ้าง เราก็ดูว่าตอนแรกมีพลังงานจลน์หรือเปล่า มีศักย์โน้มถ่วงหรือเปล่ามีศักย์ยืดหยุ่นหรือเปล่า ตอนหลังก็เหมือนกันถ้าเกิดมีอันไหนก็เขียนไปแล้วก็ตั้งสมการ นะครับ แต่จริงๆแล้วนอกจากการเปลี่ยนแปลงระหว่างพลังงานกลแล้วพลังงานชนิดอื่นก็สามารถเปลี่ยนรูปไปมาได้เช่นพลังงานความร้อนพลังงานไฟฟ้า ถ้าน้องนึกภาพไม่ออกน้องก็ลองนึกดูว่า จากกาต้มน้ำเนี่ย กาต้มน้ำตอนแรกมันได้พลังงานไฟฟ้า เสียบไฟปุ๊บมันมีพลังงานไฟฟ้าถูกปะ สุดท้ายพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อน อันเนี้ยเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้เลยว่า พลังงานมีการเปลี่ยนรูป อย่างอันนี้เปลี่ยนจากไฟฟ้าเป็นความร้อนตามกาต้มน้ำอะไรเงี้ยใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมติเขาอยากให้ตั้งสมการ e ตอนแรก พี่จะเขียนเป็น e เหตุการณ์ที่1จะเท่ากับ e เหตุการณ์ที่2อย่างเงี้ยตอนแรกเราก็ดูเลยว่ามีพลังงานอะไรบ้าง1/2 m v 1กำลัง2สมมติมีพลังงานจลน์ ตอน1มีความเร็วเป็น v 1แล้วก็มีความสูง เป็น h 1 mgh บวก1/2 ks 1กำลัง2เท่ากับ1/2 mv 2กำลัง2บวก mgh 2บวก1/2 ks 2กำลัง2อย่างเงี้ย เราตั้งไว้ก่อนเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่า ตอนแรกกับตอนหลังไม่มีพลังงานอะไรเราก็สามารถตัดทิ้งได้ สมมติตอนแรกไม่มีพลังงานจลน์ เราก็ตัดทิ้ง ตอนหลังไม่มีสมมติไม่มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงกับศักย์ยืดหยุ่น ก็ตัดทิ้ง ก็ตามนี้เลยก็เราดูว่ามีพลังงานอะไรบ้างแล้วก็จับเท่ากันแก้สมการ โอเคนะ มาดูตัวอย่างหนึ่งก่อน ตัวอย่างหนึ่ง กดมวล1กิโลกรัมบนสปริงซึ่งตั้งในแนวดิ่งให้สปริงยุบตัวไป10เซนติเมตร จากนั้นปล่อยปรากฏว่ามวลถูกดีดขึ้นไปสูงเป็นระยะ50เซนติเมตรจากจุดที่ปล่อย จงหาค่าคงตัวของสปริง ข้อนี้ก็อย่างแรกเลยวาดรูปก่อน วาดรูปก่อนเลยนะ กดมวล1กิโลกรัมบนสปริง ซึ่งตั้งในแนวดิ่งให้ยุบตัวลงไป10เซนติเมตร ที่บอกว่า ยุบตัวลงไป10เซนติเมตรเนี่ย มันคือระยะ S ของสปริง ระยะ S ก็คือระยะยืดหรือว่าระยะหดใช่ไหม หดตัวลงไปเป็น S เท่ากับ10เซนติเมตร จากนั้นก็ปล่อยปรากฏว่ามวลถูกดีดขึ้นไปสูงเป็นระยะ50เซนติเมตรจากจุดที่ปล่อย แล้วก็วาดรูปอีกรูปหนึ่งที่มันปล่อย อันนี้เป็นความสูงเท่ากับ50เซนติเมตร จงหาค่าคงตัวของสปริง เราจะสมมติให้ว่าค่าคงตัวของสปริงมันเท่ากับ K ส่วนใหญ่เขาใช้ K กันนะ แล้วก็ดูเลยว่า ตอนแรกอะมีพลังงานอะไรบ้าง ตอนหลังมีพลังงานอะไรบ้าง เราก็จับเท่ากันแค่นี้เอง อย่างอันนี้ อย่างอันเนี้ยตอนแรกมีพลังงานอะไรบ้าง ตอนแรก นี่เป็นเหตุการณ์ที่1อันนี้เหตุการณ์ที่2พลังงานตอนที่1ต้องเท่ากับพลังงานรวมตอนที่2พลังงานตอนที่1มันมีพลังงานศักย์ยืดหยุ่นแน่นอน เพราะว่าสปริงมันมีการยืดการหดใช่ป่ะ แสดงว่ามีพลังงานศักย์ยืดหยุ่นก็คือ1ส่วน2 ks กำลัง2แน่นอน แต่ว่าพลังงานจลน์อะไม่มี เพราะว่ามันยังอยู่นิ่งอยู่ ไม่มี พลังงานศักย์โน้มถ่วง ศักย์โน้มถ่วงเนี่ย อย่างที่เราบอก จะมีหรือไม่มีอ่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าเรากำหนดว่าจุดอ้างอิงเป็นตรงไหน มันกำหนดตรงไหนก็ได้ อย่างพี่จะให้ตรงเนี้ยเป็นจุดอ้างอิง จุดอ้างอิง ตามเส้นสีชมพูเลย อย่างอันเนี้ย มันตรงจุดอ้างอิง แสดงว่าไม่มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงถูกป่ะ ไม่มี แสดงว่าตอนแรกก็มีแค่1ส่วน2 ks กำลัง2ต่อมาพลังงานตอนที่2ตอนที่2มีพลังงานอะไรบ้าง อย่างแรกเลยมันสูงกว่าจุดอ้างอิงมันต้องมี mgh แน่นอน แล้วก็มีอะไรอีก พลังงานจลน์มีเปล่า พลังงานจลน์อ่ะเขาไม่ได้บอกมาว่าตอนขึ้นไปมันมีความเร็ว โจทย์มันบอกว่า จากนั้นปล่อย ปรากฏว่ามวลถูกดีดขึ้นไปสูงเป็นระยะ50เซนติเมตรจากจุดที่ปล่อย แสดงว่าจุด50เซนติเมตรเนี่ยมันเป็นจุดที่ลอยสูงขึ้นมากที่สุด พอสูงขึ้นมากสุดปุ๊บมันก็ต้องอยู่นิ่งใช่ป่ะ อยู่นิ่งแล้วก็ตกลงมา แสดงว่าณจุด50เซนติเมตรเนี่ยเป็นจุดที่ความเร็วเป็นศูนย์ชั่วขณะ จุดเนี่ยความเร็วเป็นศูนย์ก็ไม่ใช้พลังงานจลน์ พลังงานศักย์ยืดหยุ่นก็ไม่มีแล้ว เพราะว่า สปริงเนี่ยมันไม่ยืดหรือว่าหดแล้ว มันถูกปล่อยเป็นอิสระแล้ว สรุปก็คือมีแค่ mgh แค่นั้นเอง โอเคนะ แค่นี้ก็แทนค่าเลย1ส่วน2 k คือค่าคงที่สปริง เราไม่รู้ก็ติดไว้ s กำลัง2 s ก็คือระยะยืดหรือว่าระยะหดใช่ไหม จาก10เซนติเมตรเราต้องแปลงเป็นหน่วยเมตรก่อน ก็คือ 0.1 เมตร แล้วก็ยกกำลัง2เท่ากับ mgh m คือมวลก็คือ1กิโลกรัม g คือ10 h ก็คือสูง ความสูงจากจุดอ้างอิง จากจุดอ้างอิงมันสูงเท่าไหร่มันสูง50เซนก็คือ เปลี่ยนเป็นเมตรก็เท่ากับ 0.5 เมตร พี่ก็ย้ายข้างไปเป็น k เท่ากับ10คูณกับ 0.5 ย้าย2ขึ้นไปคูณ ย้าย 0.1 กำลัง2มาหาร 0.1 กำลัง2เป็น 0.01 ทีนี้ 0.5 คูณ2ได้1 0.5 คูณ2ได้1 10 หาร 0.01 ก็จะได้ 1,000 แสดงว่าค่าคงตัวของสปริงจะเท่ากับ 1,000 นิวตันต่อเมตร เป็นคำตอบ ข้อนี้ไม่ยากนะ ข้อนี้ concept เหมือนเดิมเลย การอนุรักษ์พลังงานกลก็คือเรารู้ว่าตอนแรกมีพลังงานอะไรบ้าง ตอนหลังมีพลังงานอะไรบ้างซึ่งตอนแรกกับตอนหลังมันต้องเท่ากันถูกป่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่า มันมีการสูญเสียพลังงานอะไร ตอนแรกมีสปริงยืดกดลงไปสปริงมันก็หดลง สปริงหดมันก็มีพลังงานศักย์ยืดหยุ่น ก็คือ1ส่วน2 ks กำลัง2ต่อมาแล้วก็ดูว่ามีพลังงานอะไรอีก พลังงานจลน์ก็ไม่มีแน่เพราะว่าความเร็วเป็นศูนย์อยู่ นิ่งก็ความเร็วเป็นศูนย์ ส่วนพลังงานศักย์โน้มถ่วง ศักย์โน้มถ่วงก็ไม่มีเพราะว่าเรากำหนดจุดอ้างอิงขึ้นมาเอง จุดอ้างอิงเราต้องกำหนดเอง ถ้าเกิดกำหนดตรงเนี้ยก็ไม่ต้องคิดใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดเรากำหนดจุดอ้างอิงเป็นพื้นล่างเราก็ต้องมาคิด2ทอดเลยซึ่งมันก็ยุ่งยาก สุดท้ายคำตอบออกมาก็เหมือนกันอยู่ดี ทีนี้ ต่อมาก็ดูว่าที่จุด2มีพลังงานอะไรบ้าง จุด2มันมีพลังงาน mgh ก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วง เพราะว่ามันอยู่สูงกว่าจุดอ้างอิง ก็เลยมีพลังงานศักย์โน้มถ่วง พลังงานจลน์ไม่มีเพราะว่าความเร็วเป็นศูนย์ พลังงานศักย์ยืดหยุ่นก็ไม่มีเพราะว่าสปริง มันอยู่ในสภาวะปกติแล้วมันไม่ยืดไม่หดแล้วเป็นอิสระแล้ว ก็ตามสมการนี้เลย แทนค่าออกมาปุ๊บอย่าลืมแปลงหน่วยว่าเป็นเมตรเป็นเซนติเมตรให้เป็นเมตรอะไรเงี้ย คิดออกมาจะได้เป็นค่า K หรือว่าค่าคงตัวสปริงจะเท่ากับ 1,000 นิวตันต่อเมตร นะครับอันนี้ข้อนี้ไม่ยาก ต่อมาดูตัวอย่าง2นักกีฬาคนหนึ่งหนัก W กำลังโหนเชือกยาว L ซึ่งปลายข้างหนึ่งติดอยู่กับเพดาน ถ้าเขาแกว่งตัวไปมาโดยแต่ละครั้งเมื่ออยู่สูงสุดเชือกจะทำมุมกับแนวดิ่งเป็นเซตา จงหาอัตราเร็วขณะที่ตัวเขาแกว่งผ่านจุดต่ำสุด ข้อนี้ก็หลักการเดิมเลยง่ายๆ นักกีฬาโหน พี่แทนนักกีฬาเป็นกลมๆแล้วกัน มันก็จะแกว่งไปแกว่งมาใช่ป่ะ อย่างนี้ ก็จะแกว่งไปแกว่งมาตามแบบ Simple Harmonic ซึ่งนักกีฬาคนเนี้ยหนัก W W กำลังโหนเชือกยาว L แสดงว่าเชือกต้องยาว L ซึ่งปลายข้างหนึ่งติดกับเพดานก็ตามนี้เลย ถ้าเขาแกว่งตัวไปมาโดยแต่ละครั้งเมื่ออยู่จุดสูงสุดเชือกจะทำมุมกับแนวดิ่งเป็นเซตา จุดสูงสุดก็คือจุดตรงนี้ใช่ป่ะ มาถึงตรงนี้เราก็หยุดแล้วก็ลงไปใหม่ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยสองตรงเนี้ยเป็นจุดสูงสุด เขาบอกว่า แต่ละครั้ง จุดสูงสุดเนี่ยเชือกทำมุมกับแนวดิ่งเป็นเซตา ทำมุมกับแนวดิ่งแล้วก็ดูว่าเชือกเส้นเนี่ยทำมุมกับแนวดิ่งคือตรงนี้ เป็นเซตา จงหาอัตราเร็วขณะที่ เขาอยากรู้ว่า ตอนจุดต่ำสุดตรงเนี้ยจะมีอัตราเร็วเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิม พี่ให้ตรงเนี้ยเป็นกรณีที่1เป็นที่ที่1ตรงเนี้ยเป็นที่2เหตุการณ์ที่2ตามกฎอนุรักษ์พลังงานกล ใช้เลยกฎอนุรักษ์พลังงานกล พลังงานกลรวมตอนที่1ต้องเท่ากับพลังงานกลรวมตอนที่2ตอนที่1มีอะไรบ้าง ตอนที่1เราสังเกตดูนะว่าตอนที่1กับตอนที่2ความสูงไม่เท่ากัน ถ้าเกิดความสูงไม่เท่ากันเราต้องมีจุดอ้างอิงละ พี่คิดเวลาพี่คิดพี่จะคิดให้เป็นจุดอ้างอิงเป็นจุดที่ต่ำกว่า ตรงจุดที่ต่ำกว่า อย่างสมมติมี2จุดใช่ป่ะจุดอ้างอิงพี่ก็เอาข้างล่างเลย อันนี้เป็นจุดอ้างอิง เราก็ดูว่าจุดที่1พลังงานที่1มีพลังงานอะไรบ้าง ตอนแรกพลังงานจลน์ไม่มีเพราะว่าความเร็วเป็นศูนย์อยู่ มันอยู่นิ่งชั่วขณะใช่ป่ะตอนขึ้นมาปุ๊บแล้วก็หยุด ต่อมาพลังงานศักย์โน้มถ่วงมีแน่นอน พลังงานศักย์โน้มถ่วงต้องใช้สูตร mgh ซึ่งไอตัว h เนี่ยมันต้องเป็นความสูงเทียบจากจุดอ้างอิงใช่ปะ แสดงว่า h ต้องเป็นตรงนี้ h ส่วนพลังงานศักย์ยืดหยุ่นอะไม่มี เพราะเขาไม่ได้บอกมาว่าเชือกมันเป็นเชือกที่ยืดหยุ่นหรือว่าเป็นสปริงอะไรก็ไม่ต้องใช้ จะเท่ากับพลังงานกลรวมตอนที่2ตอนที่2ก็เหมือนเดิมเลย มีพลังงานอะไรบ้างดูก่อนก็ พลังงานศักย์ยืดหยุ่นไม่มีแน่นอน พลังงานศักย์โน้มถ่วงก็ไม่มีเพราะว่ามันอยู่ที่จุดอ้างอิงพอดี จุดอ้างอิงพอดีไม่ต้องคิด โอเคนะ ต่อมามันก็จะเหลือแค่พลังงานจลน์ ก็คือ1/2 mv กำลัง2 v คือความเร็วขณะที่จุดต่ำสุด สมมติไปทางนี้เป็น v v คือความเร็วของตรงนี้ ทีเนี้ยเราก็ครบแล้วว่า มีพลังงานอะไรบ้างใช่ไหมเราก็เทียบเลย แก้สมการอยากหา v ก็ตัด m ก่อนเพราะว่าเป็น m เดียวกัน เป็น 2gh เท่ากับ v กำลัง2หรือว่าเป็น v เท่ากับ root 2gh แต่ว่า h เนี่ยเราติดตัวแปรเป็นตัว h ไม่ได้ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้ให้ h มา แล้วก็หาค่า h เอง ซึ่ง h เนี่ยเราต้องหาจาก ดูดีๆนะตรง h เนี่ยมันจะเท่ากับ L ลบกับตรงนี้ใช่ป่ะ h บวกกับตรงเนี้ยเท่ากับ L เราก็ดูว่าตรงเนี้ยมันคือเท่าไหร่ อย่าลืมว่า เชือกอะยาว L เหมือนกัน เชือกตรงนี้ก็ยาว L แล้วตรงนี้ก็เป็นเซตาเหมือนกัน นี่ ตรงนี้เป็นเซตาเหมือนกัน พี่อยากรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นเท่าไหร่ พี่ก็แตก L มา แตก L มาด้านนี้เป็น L cos เซตา แสดงว่าตรงนี้ยาว L cos เซตา นี่เป็น L cos เซตา ทีนี้เราก็หา h ได้แล้วว่า h จะเท่ากับ ด้านยาวลบด้านสั้นใช่ไหม h จะเท่ากับ L ลบ L cos เซตา แล้วก็แทนค่า h ที่เป็น L ลบ L cos เซตาลงไปในนี้เลย มันก็จะกลายเป็น v เท่ากับ root 2g เป็น h เป็น L ลบ L cos เซตา ก็ได้เป็นคำตอบครับ สรุปก็คือตอบว่า v เท่ากับ root 2g คูณกับ L ลบ L cos theta นะครับ ข้อนี้ไม่ยากเลย เราแค่ดูว่าตอนแรกมีพลังงานอะไร ตอนหลังมีพลังงานอะไร แล้วก็อย่าลืมกำหนดจุดอ้างอิงขึ้นมา ส่วนใหญ่เวลาทำโจทย์อะเราต้องพยายามกำหนดจุดอ้างอิงให้มันเป็นจุดที่ต่ำสุด จุดที่ต่ำสุดก็จะคิดง่ายนะครับ ก็ตามนี้เลย แล้วก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราอย่าติดตัวแปรที่โจทย์ไม่ได้ให้มา อย่าง h เนี่ยเขาไม่ได้ให้มาเราติดไม่ได้แน่นอน เราก็เลยดูว่าเราจะเปลี่ยน h เป็นตัวแปรอื่นที่โจทย์ให้มาได้หรือเปล่า นี่ ก็เปลี่ยน h เป็น l ลบ l cos theta ก็แทนค่าลงไป และสังเกตดูดีๆ w ที่เขาให้มาเนี่ยเราไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้ใช้ไม่ได้ตอบ ไม่มีส่วนอะไร ไม่ให้มาก็ได้ ไม่ได้ให้มาเราก็หาได้ใช่ไหมก็ได้คำตอบเป็นอย่างนี้ โอเคนะ v เท่ากับ root 2g คูณกับ l ลบ l cos theta
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ต้องเป็นจำนวนบวกถูกไหมเลขบวกก็คือ2กำลัง4เป็นไงตัดกันได้เลยเหลือตอบ1นั่นเองเป็น2กำลัง1เนาะ2กำลัง1
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ
ตอบข้ออะไรเลย ข้อ3กันเลยเห็นปะ